กำลังเดินทางออกจากบ้านนาคลอง บ้านชาติฮีทุ่งนาคลอง ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กำลังพากันออกจากนี้สิไปอุบล ตอนนี้แล่นไปนำสายคลองก่อน ถ้าออกจากอุบลก็จังสิไปน้ำยืน ชีวิตต้องเดินต่อไป สิละชีวิตเฮา ชีวิตคือการเดินทาง แม่นตัว โอ้ มื้อนี้เขาบ่ปล่อยน้ำมา น้ำบ่ไหลปานใดเลยบ่งาม วิวเลยบ่งามปานใด ปกติปล่อยน้ำมาน้ำต้องไหล
จะเต็มแล้ว จะเต็มตลิ่งเลยใช่ไหม
ใกล้แล้ว อืม เต็มตลิ่งพอดีเห็นว่ากันมันอยู่
อืม
มันสิสวยงาม อันนี้คือวิถีชีวิตคนบ้านนาคลองนะ เพิ่นกำลังเฮ็ดนาเทื่อที่สอง เขาเอิ้นหยัง นาปังบ่ แต่ว่าข้อยบ่เฮ็ดหรอก ข้อยสิเฮ็ดแต่นาปี อืมกำลังพากันออกจากอันนาสิไปอุบลคุณจับด้วย จับแล้วก็หันมาทางขวานี่
พลขับสุดหล่อ แน่ <laughs> โอเคค่ะ
แซงไปเลยจ้ะที่รัก แซงไปเลย สันไม่รีบนะสันบ่ฟ้าว
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
สันบ่ฟ้าว เธอแซงไปเลย โอ้ รถจังหวัดแพร่เลยนะนั่นน่ะ คุณหันดูสายคลองสิ เดี๋ยวพอไปถึง อ่า พอเลยป้ายไล่ใต้กับชาติฮีเนี่ย ค่อยปิด เลยไปนิดหนึ่งเดี๋ยวป้าบอกปิด ออกจากบ้านหน้ามาหมองนี่ก็คือทางแวะ ถ้าเลี้ยวขวานี่เขาบ้านชาติฮีนะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายสิไปบ้านไร่ใต้ ซึ่งเป็นบ้านเกิดเก่าของลุงพีสะดุ้ง หันไปดูคลองหน่อยจ้ะที่รัก หันให้เห็นคลองจ้ะ โอเค ปิดวิดีโอได้ สวยงาม